ข้าวซอยไก่ เนื่องจากทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยมีกลุ่มชนต่างๆหลากหลายชาติพันธุ์อาศัยอยู่ วัฒนธรรมรวมทั้งอาหารการกินจึงมีการผสมผสานกันอย่างกลมกลืน ข้าวซอยก็เป็นอาหารพื้นเมืองชนิดหนึ่งที่ได้ดัดแปลงมาจากชาวจีนฮ่อที่มีเชื้อสายอิสลาม เป็นอาหารประเภทจานเดียวหาทานง่ายมีทำขายอยู่ทั่วไป ข้าวซอยทำมาจากแป้งเป็นแผ่นแล้วนำมาหั่นซอยเป็นเส้นๆเลยเรียกว่าเส้นซอยหรือข้าวซอยแล้วราดด้วยน้ำซุปเครื่องแกง สูตรดั้งเดิมโบราณของชาวจีนมุสลิมไม่ใส่กะทิ บางคนจึงเรียกว่าข้าวซอยน้ำใส เมื่อคนไทยมาทำได้มีการประยุกต์โดยใส่กะทิเข้าไปด้วยเพื่อให้รสชาติเข้มข้นถูกปากมากยิ่งขึ้น มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศสีออกเหลืองรสชาติเผ็ดเล็กน้อยเค็มนำได้รสหวานมันจากกะทิ มีทั้งข้าวซอยเนื้อและข้าวซอยไก่ สำหรับเมนูนี้จะสาธิตการทำข้าวซอยไก่กัน ก่อนอื่นต้องมาทำเครื่องแกงข้าวซอยกันก่อน ส่วนผสมต่างๆจะมีดังนี้พริกแห้งเม็ดใหญ่ หอมแดงกระเทียมขมิ้นกะปิ ชะโก ซึ่งเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งแล้วก็มีขิงเกลือป่น ผงกะหรี่ซีอิ๊วขาว จะเห็นว่ามีส่วนผสมของเครื่องแกงข้าวซอยมีหลายอย่าง และที่สำคัญจะต้องมีกลิ่นเครื่องเทศที่ต้องหอมนำอยู่แล้ว เอาส่วนผสมต่างๆมาโขลกรวมกันให้ละเอียด โดยใส่ผงกะหรี่และซีอิ๊วขาวไว้หลังสุดเพื่อสะดวกตอนโขลกได้ง่าย เสร็จแล้วก็จะได้เครื่องพริกแกงสำหรับทำข้าวซอย ในส่วนเครื่องปรุงก็จะมีไก่ เราจะใช้ส่วนของน่องไก่มาทำ เส้นบะหมี่เลือกชนิดที่ไว้ใช้ทำข้าวซอย วิธีทำโดยเอาเส้นบะหมี่ไปลวกในน้ำเดือดประมาณ3 นาที จนเส้นลอยสุกก็ใช้ได้แล้ว ในส่วนกะทิมีทั้งส่วนที่เป็นหัวกะทิและแยกเป็นหางกะทิไว้ต่างหาก เพิ่มรสหวานด้วยน้ำตาลปี๊บและส่วนสำคัญก็คือเครื่องแกงสำหรับทำข้าวซอย ต่อไปเรามาทำกันเลยนะคะ เอาหม้อขึ้นตั้งไฟ ตั้งไฟจนเดือด จากนั้นนำน่องไก่มาใส่ลงไปในหม้อ ต้มไก่ให้สุก อาจใช้เวลานานนิดนึง พอไก่สุกก็ตักน่องไก่ขึ้นพักไว้ และเก็บหางกะทิที่เหลือไว้ เอาหม้อใบใหม่มาตั้งไฟ ใส่หัวกะทิลงไปในหม้อ ตั้งไฟจนกว่ากะทิจะเดือด ระหว่างนี้คนกะทิไปด้วย เมื่อหัวกะทิที่ตั้งไฟเดือดดีแล้ว แบ่งตักเอาหัวกะทิบางส่วนไว้ใช้สำหรับโรยแต่งหน้าตอนจะรับประทาน นำเครื่องแกงข้าวซอยมาใส่ละลายลงในหม้อ คนให้พริกแกงเข้ากับกะทิให้ดี แล้วใส่น้ำตาลปี๊บ คนให้น้ำตาลละลาย พอกะทิเดือดก็นำน่องไก่ที่ต้มสุกแล้วมาใส่ จากนั้นนำหางกะทิมาเทเติมลงในหม้อ คนให้เข้ากัน ตั้งจนเดือดอีกครั้ง ก็เป็นอันเสร็จน้ำแกงข้าวซอย ส่วนต่อมาจะเป็นเครื่องเคียงที่ไว้รับประทานร่วมกับข้าวซอย อันนี้ก็แล้วแต่ชอบ มีมะนาว หอมแดง ต้นหอม ผักชี ผักกาดดอง เส้นบะหมี่ข้าวซอย ที่แบ่งเอาไปทอดกรอบ แล้วก็เพิ่มรสเผ็ดด้วยพริกแห้งที่นำไปผัดกับน้ำมันพืช วิธีรับประทานข้าวซอย เราก็เอาเส้นข้าวซอยมาจัดใส่ถ้วย ตักน่องไก่และน้ำแกงลงไป แล้วใส่เครื่องเคียงต่างๆ แล้วแต่จะชอบมากน้อยแค่ไหน มีหมี่กรอบ หอมแดง ผักกาดดอง โรยหน้าด้วยหัวกะทิ แค่นี้ก็พร้อมรับประทาน ข้าวซอยเป็นอาหารที่หาทานง่าย ถ้าเป็นข้าวซอยเนื้อก็ทำคล้ายกัน แต่ต้องต้มเนื้อให้เปื่อยก่อนนะคะ
Khao Soi Chicken เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอาหารที่มีการดัดแปลงมาจากชาวจีนฮ่อที่มีเชื้อสายอิสลามทางตอนบนของประเทศไทยนะคะ คนไทยมาดัดแปลงโดยการแต่งเติมใส่สีก็คือมีการผสมผงขมิ้นลงไปให้เกิดสีเหลือง แล้วก็มีการใส่กะทิลงไปเพื่อให้เกิดเพิ่มความหวานมัน Khao Soi Chicken นี้อาจจะรับประทานกับข้าวซอยที่เป็นเส้นสีเหลือง หรือจะรับประทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ ถ้ารับประทานอย่างนี้จะเรียกว่าแกงไก่นะคะ การรับประทาน Khao Soi Chicken นั้น โดยมากก็จะนิยมรับประทานคู่กับผักกาดดอง แล้วก็ผักสดเครื่องเคียง ซึ่งเป็นผักสดที่หาได้จากตลาดสดทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็อาจจะมีการซอยหอมแดงนะคะ ควบคู่กันไปด้วยในการเป็นผักเครื่องเคียงนะคะ น้ำพริกเครื่องแกงของ Khao Soi Chicken เนี่ย เครื่องแกงที่เด่นๆก็จะมีผงกะหรี่นะคะ มีพริกแห้ง มี กะปิมีกระเทียมซึ่งส่วนประกอบของเครื่องแกงเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสมุนไพรเครื่องเทศที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นนะคะมีประโยชน์อย่างไรเครื่องเทศสมุนไพรเหล่านี้ มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่าสามารถป้องกันโรคมะเร็งสามารถป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระเทียมนะคะซึ่งมีสารอะลิซิน ค่ะเราก็มาดูคุณค่าทางโภชนาการต่อ1หน่วยบริโภคของเมนูข้าวซอยไก่นะคะจากตารางเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า สิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายจากการรับประทานเมนูนี้ ก็มักจะเป็น เครื่องเทศองค์ประกอบต่างๆที่อยู่ในน้ำพริกแกงของข้าวซอยไก่เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวมะกรูดเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากนะคะในการป้องกันโรคมะเร็งเพราะว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยได้บ่งชี้ได้ชัดเจนว่าผิวมะกรูดเนี่ยมีสารเคมีทางธรรมชาติที่สำคัญในการป้องกันอนุมูลอิสระแล้วก็ต่อต้านเซลล์มะเร็งนอกจากนี้ก็ยังมีตะไคร้เนี่ยมีสารน้ำมันหอมระเหยนะคะแล้วก็สารประกอบในตะไคร้เนี่ยก็สามารถป้องกันอนุมูลอิสระแล้วก็ป้องกันการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ดีนะคะก็ข้อควรระวังที่สำคัญของการรับประทานเมนูข้าวซอยไก่นะคะก็คือเจ้าตัวกะทิเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราเติมเข้าไปแล้วก็ เนื้อไก่ที่เราใช้มักจะเป็นเนื้อไก่จากน่องก็จะมีหนังไก่ติดเข้ามาด้วยดังนั้นเวลารับประทานสิ่งที่แนะนำก็คือให้เลาะหนังไก่ออกแล้วก็รับประทานแต่เนื้อแล้วก็น้ำแกงของข้าวซอยเนี่ยก็รับประทานให้น้อยลงแล้วก็รับประทานผักเครื่องเคียงให้มากขึ้นค่ะ
ข้าวซอยเป็นอาหารของทางภาคเหนือที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบ ซึ่งถือว่าเป็นเมนูที่มีไม่มากสำหรับอาหารพื้นบ้านภาคเหนือ ซึ่งคงเกิดจากการประยุกต์ผสมผสานร่วมกันของอาหารจีนอิสลามและทางไทยใหญ่ กลายเป็นอาหารพื้นบ้านภาคเหนือของเราสืบทอดต่อมาหลายชั่วอายุคนกันเลย